มาสู่ขั้นตอนการเย็บเลยนะคะ อันนี้ก็คือกระสวยค่ะ ตัวนี้กระโหลกนะคะ อันนี้การใส่ด้ายนะ นี่คุณจะยึดตัวนี้เป็นหลักนะคะ ตัวนี้เป็นอยู่ด้านนอกนะ คุณจะวางตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ได้อย่างนี้นะ วาง แล้วก็เลื่อนไปค่ะ ค่ะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ แล้วตัวนี้ใช่ไหมคะ คุณก็ คือคุณจะหันตัวนี้เข้าหาตัวนะคะ ตัวตัวนี้ ตัวที่ง้างเนี่ยค่ะ ตัวนี้ คุณจะหันเข้าหาตัวเองนะคะ แล้วก็เอาลงตรงที่ ตรงวงเดือนนี่ค่ะ พอกดเข้าไปเราจะเหมือนว่ามันจะให้ดัง คลิกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมันจะคลิกแล้วมันก็จะลงล็อกพอดีนะคะ นี่ก็คือหมุนหมุนเราได้ขึ้นใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือดึงตัวนี้ แล้วก็หมุนหมุนวงอ่าวงล้อตรงนี้ค่ะ เข้าหาเข้าหาตัวเองนะคะ หมุนเข้าหาตัวเองค่ะ แล้วก็ยก ยกตีนผีขึ้นช่วยนะคะ แล้วก็ผลักไปด้านหน้าค่ะ ได้ตรงนี้ มาสู่ขั้นตอนการเย็บนะคะ ทดลองเย็บก่อนเนาะ คือถ้ามือใหม่จริงๆน่ะ คุณแนะนำให้ถอดเข็มออกก่อนนะคะเพื่อนๆ การถอดเข็มออกเพราะการดูจังหวะก่อนค่ะว่าเรายังไม่เป็นจังหวะจักรใช่ไหมคะ คือมือใหม่มากๆเลยอย่างเงี้ย คือคือยังไม่รู้จังหวะจักรเลยก็คือ ให้ถอดเข็มออกก่อนนะคะ อันนี้ที่คุณหัดมาหลายคนนะ คือให้ให้รู้ให้รู้สึกว่าให้รู้จังหวะการ เดินหน้ายังไง เดินหน้าเราเย็บยังไง คือหน้ากับเบรกเงี้ยค่ะ ก็คือคือเหมือนว่า ให้รู้จังหวะจักรก่อนค่ะ ถ้าเราเดินหน้าเราจะหยุดอย่างเงี้ย คือคือมันจะมีที่เหยียบอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้สมมติมือคุณเนาะ คือถ้าเราจะเดินหน้าเราก็เหยียบลง แต่ถ้าเราถ้าเราจะหยุดเราก็คือกดตรงเนี้ย กดส้นเท้าเราลงคือปุ๊บ คือจะหยุดทันทีเลยค่ะ อันนี้คือต้องการไปก็คือกดลง กดปลายเท้าลงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะหยุดก็คือตอกส้นลงนะคะ เนี่ย ก็คือ อันนี้คือหยุดแล้วคือการการที่จะหยุดก็คือการหมุนใช่ไหมคะ ก็คือปักเข็มลงนะคะ เนี่ยคุณจะปักตำแหน่งที่คุณจะหยุดใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้ผ้ามัน มันหลุดไปจากจากที่เราเย็บนะคะ ก็คือคุณจะปักเข็มลงก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ ยกตีนผีค่ะ ยกตีนผีขึ้น แล้วก็หมุนผ้า เราถึงจะมาตั้ง ตั้งลำในการเย็บใหม่นะคะ ที่จะเป็นมุมนะคะ โอเค ถ้างั้นแรกๆเราก็จะฝึกเส้นตรงกันก่อนเนาะ คุณจะใช้แค่สองตีนผีนะคะ เมื่อกี้คุณก็จะหมุนอีก คือการเย็บคือถ้าเพื่อนๆรู้จังหวะเราเราก็ใส่เข็มใช่ไหมคะคือการเย็บน่ะ ไม่ต้องมองที่เข็มนะคะเดี๋ยวจะเมากันค่ะก็คือให้มองที่ตีนผีเป็นหลักนะคะ ตีนผีนอกตีนผีในอะค่ะคือให้มองเอาตีนผีเป็นหลัก คือคืออย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเส้นเส้นสีดำเห็นใช่ไหมคะก็คือให้อยู่ริมตีนผีพอดีค่ะเราจะมองเฉพาะตีนผีเป็นหลักนะคะ ค่อยๆประคองผ้าไปเรื่อยๆค่ะ คือมือสองมือนี่คือการประคองอย่างเดียวนะคะไม่ได้ผลักเข้าไปอย่างนี้นะคะไม่ได้ดึงอย่างนี้นะคะคือกับประคอง ประคองเฉยๆค่ะแค่ประคองให้ให้ไปตามตีนผีเราเอ้ยตามแรงของ ของที่เราเหยียบนะคะ คือมือเท้า มันต้องไปด้วยกันค่ะอันนี้คุณก็จะ อีกแถวหนึ่งนะคะก็จะเย็บมานับกันก็ได้ค่ะหรือจะหมุน หมุนตรงนี้ก็ได้ค่ะ เรายังไม่รู้จังหวะนะคะหมุนไปก่อน หนึ่ง สองก็คือนับได้เลยค่ะจังหวะ แล้วก็กลับนะคะ นี่ค่ะ เย็บทั้งซ้ายทั้งขวาให้ตรงนะคะ ให้จะเป็นเส้นตรงนะคะ ใช้ผ้าสองสองชิ้นทบกันนะคะเวลาฝึกเย็บ นี่ค่ะเห็นอยู่เนาะ ไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ คือให้ให้ได้อะค่ะอยู่ริมตีนผีนะคะอยู่ริมตรงตรงตีนผีที่เราจะเย็บนะคะ ประคองไปเรื่อยๆค่ะประคองไปเรื่อยๆประคองไป แค่สองจึกนะคะ คือตีนผีตัวนี้จะเป็นตีนผีคิ้วค่ะสองข้างจะไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆค่ะพอเกะพอเส้นออกมาก็จะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ นี่ค่ะก็คือค่อยๆประคอง จังหวะไปนะคะค่อยๆประคองไป ค่อยๆประคองไปเรื่อยๆให้มันเป็นจังหวะ ค่อยๆประคองไป นี่ค่ะ เราต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะฝึกมือตัวเองค่ะฝึกเท้าไปเรื่อยๆค่ะต้องฝึกไปค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ มือมือสองมือตัวนี้คือแค่ประคองนะคะประคองผ้า ประคองผ้า ไม่ได้ผลักไม่ได้ดึงอะไรเลยคือประคองให้ให้ตรงอะค่ะ สายตาเราจะอยู่แค่ตีนผีนะคะไม่ต้องไปมองเข็มเลยค่ะ เข็มเนี่ยคือปล่อยมันไปไม่ต้องไปดูเลยค่อยๆประคองไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้เส้นตรงแล้วนะคะเวลาเราจะดึง ได้ออกจากตัว ตัวผ้าตัวนี้ใช่ไหมคะเราก็ง้างตีนผีขึ้นด้านล่างนะคะเพื่อนๆ ง้างตีนผีขึ้นแล้วก็ คือตัวตัวตัวเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือจะต้องอยู่ข้างบนนะคะตอนนี้ก็คือต้องอยู่ข้างบนเราก็จะดึงง่ายเลยค่ะ พอง้างปุ๊บก็จะไหลเลยค่ะไหลตามเราง่ายๆเราก็จะตัดได้เลย จะตัดชิดมากนะคะเดี๋ยวหลุดหลุดง่ายมากคือตัดประมาณคืบหน่อยๆค่ะก็คือจะจะง่ายสำหรับที่จะ ต่อ ไม่ต้องไม่ต้องอ่า ไม่ต้องหลุดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ในการฝึกเย็บก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณจะมา แนะนำการทำ ตีนการใช้ตีนผีต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะจะได้ไม่ต้องยาวเกินไปนะคะจะทำเป็นคลิปสั้นค่ะแนะนำค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ